ขอพูดต่อนะครับในย่อหน้าถัดไปนะครับ อันนี้เกี่ยวกับ คำถามนะครับ ที่ว่า ผู้ใช้อาคารเนี่ยถูก ตั้งสมมติฐานอย่างไรนะครับ ถูกตั้งสมมติฐานอย่างไร ที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของเขาอะนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้พลังงานของอาคารนะครับ ก็มีเรียกว่ามีวิธีการในการทำโมเดลลิ่งเนี่ยทำโมเดลเนี่ย หลากหลายวิธีเลยแบบครอบคลุมช่วงที่กว้างมากเลยนะครับ ก็มีหลากหลายวิธีนะครับที่มันปรากฏอยู่ใน performance part นะครับของกฎหมายหรือว่ามาตรฐานที่เขาไปรีวิวมานะครับ สิ่งที่ พบเห็นมากที่สุดนะพบเห็นร่วมกันนะมากที่สุดนะครับณขณะนี้นะครับ by far ก็หมายถึงตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย by far นะครับ ก็คือ การใช้ รูปแบบที่ว่าเป็นตารางเวลากับ density นี้เราก็พูดบ่อยแล้วนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ค้นพบตอนที่ทำเฟสหนึ่งนั่นแหละ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันมีวิธีอื่นเหมือนกันนะ ที่ถูกค้นพบนะครับ เช่น เป็นโมเดลที่เป็นแบบ rule base ก็คือมีกฎเกณฑ์กำกับอะไรเงี้ยนะ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ใช้อาคาร เปิดหน้าต่าง นะครับ เมื่อ อุณหภูมิอากาศภายในอาคารเนี่ยมันสูงกว่าค่าค่าหนึ่งนะครับ เห็นไหม เช่น อันนี้อาจจะต้องมองเป็นมุมของเมืองหนาวมั้งเนาะข้างนอกหนาวๆก็ไม่มีใครเปิดหน้าต่างหรอกใช่ไหมแต่ว่าถ้าอากาศอบอุ่นถึงค่าค่าหนึ่งก็คนก็ จะเปิดหน้าต่างนะครับอันนี้มันมีผลยังไงก็นั่นไงก็เขาก็ไม่ต้องเปิดฮีเตอร์แล้วไงใช่ไหม ก็ ใช้ natural ventilation ใช้การระบายอากาศตามธรรมชาติแทนไม่ได้เปิดแอร์ละอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลต่อการ ทำ energy model นะครับ หรือว่า มีการ สมมุติว่าระบบเนี่ยมันไม่ได้ใช้งานเลยนะครับแบบเอาง่ายๆอย่างนั้นเลยนะครับเช่นWindow shade ก็คือ ม่านอะไรเงี้ยเนาะม่านของหน้าต่างเนี่ยมันเปิดตลอดเวลาคือไม่ได้ใช้งานนะครับ อันนี้กฎหมายไทยก็มีนะ คือ หน้าต่างเนี่ย ถ้าเกิดเรา ปิดม่านเนี่ยก็เท่ากับว่า แสงอาทิตย์มันไม่เข้าอาคารใช่ไหมครับความร้อนมันก็ไม่เข้าอย่างเงี้ย แล้วก็เอาจริงๆเราก็สามารถใส่เป็น schedule ได้เนาะว่าม่านนี่มันเปิดปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ย มันก็จะได้ซิม การใช้พลังงานได้อย่างแม่นยำใช่ไหมว่าความร้อนเข้าอาคารมากน้อยแค่ไหนตอนกี่โมง เพราะฉะนั้นมันจะไปเปลืองแอร์มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำได้ แต่ว่ากฎหมายไทยก็จะบอกว่า ไอ้ตัวม่านหรือมู่ลี่ที่บังแดดของหน้าต่างเนี่ย มันไม่รู้หรอกว่าผู้ใช้อาคารจะ เปิดหรือปิดกี่โมงเพราะฉะนั้นตอนที่ซิมพลังงานอาคารตามกฎหมายไทยเนี่ยเราสมมุติแบบนี้เหมือนกันคือสมมุติว่า ม่านหรือมู่ลี่เนี่ยไม่ถูกใช้งานเลยนะครับ ถูกผิดอีกเรื่องนึงนะครับแต่ว่ากฎหมายเขา บอกมาแบบนี้ ไอเดียเขาอาจจะเป็นว่าในเมื่อเราไม่รู้ว่า คนจะเปิดปิดม่านหรือมู่ลี่ตอนกี่โมง ในแง่ของการจำลองการใช้พลังงานว่าอาคารนี้จะใช้พลังงานเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จำลองเป็นแบบ worst case เลยไงก็คือกรณีแย่สุดก็คือ คน ไม่ปิดม่านเลยความร้อนเข้าเต็มที่ดูซิ อาคารจะใช้พลังงานสูงสุดเท่าไหร่อะไรแบบนี้ก็ไอเดียเขาอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ที่สมมุติแบบนี้นะครับ